มีไลน์ไหม
น่ารักเนี่ย
ได้เลยได้เลย พูดได้ไหมพูดได้ไหม
พูดได้เดียว
พูดได้ไหมพูดพูดข้อความพูดข้อความนะ
เกิดมาไม่เคยเห็นเลยเนี่ย แล้วมันมาได้ยังไงหอยแม่น เกิดมาเนี่ยเป็นพันพันเป็นพันตัวเลย ออกพยพขึ้นฝั่ง หอยแม่นทั้งนั้น จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย เต็มไปหมด แถวโลมา ไม่เคยเห็นมาเลย อยู่ป่าตองมา ห้าสิบสี่ปีแล้ว เพิ่งจะเห็นครั้งแรก วันนี้เอง ของหาดป่าตอง มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังไม่รู้เลยบ้านเมืองของเรา เธอใช้มือตัก เธอ
เขาบอกว่ามีพิษนะ
เธอใช้มือตัก ให้ติดดินนี่
อ๋อไม่กล้าจับมัน
กลัวอะไรอ่ะ
เขาว่ามีพิษหนูก็เลยไม่กล้าจับ
ไม่มีตัวเองตักโสดอย่างเนี้ยโสดให้ติดดินอย่าให้ถูกไอ้นี้มัน
อ๋อ
เนี่ยตักอย่างเนี้ย
สงสารมันนะ อ๋อเราเอาไปปล่อยใช่ไหม
ก็ปล่อยเนี่ยก็แค่นี้เอง ตักให้ติดดินมา มันไม่ตายหรอก
น่าน่า น่าสงสารมันนะ
เออไม่ตายหรอก
จะมีคนเอามันไปปล่อยลึกๆไหมเนี่ย
นั่นนะก็ช่วยกันนะถ้าอยากจะช่วย ไม่เคยเห็นนี่นี่
แต่ทั่ว
ไม่เคยเห็นครั้งแรกในชีวิตนี่อยู่เมืองนี้มาสิบกว่าปีแล้วนี่เลยได้เลยได้
มาทุกว่าปีไม่เคยเห็นใช่ไหม
ไม่เคยเห็นนี่เพิ่งมาเห็นปรากฏการณ์ครั้งนี้ในชีวิต
ใช่โอ้ เล่นรู้จังนะ
เออไม่เข้าใจเลย